สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน พบกับช่องน้องแทนคือเก่าพี่น้องเอ้ย อ้าว เพิ่นกำลังคั่วไก่พี่น้องเอ้ย กำลังคั่วไก่ ต้นเพิ่นกำลังคั่วไก่พี่น้อง ว่าสิเฮ็ดหยังก็รอลุ้นไปพร้อมๆ กันเนาะพี่น้อง FC ผู้ลางคนก็ว่าแม่น้องแทนนกเนาะปล่อยไป ปล่อยไปแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ขอบคุณเนาะ FC ทุกๆ ท่านที่บอกแม่น้องแทน แล้วก็แม่น้องแทนปล่อยไปเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันจะตายนะ แม่นพี่น้องเอ้ย แต่ว่านกอันนี้นะพ่อใหญ่เพิ่นเอามาไล่ไก่ในเฮือนนะพี่น้อง เพราะว่าไก่มันขึ้นเฮือนกระดักกระดอ แบบเพิ่นเขาเอามาให้เพิ่นหั้นนะ เพิ่นก็เลยได้โอกาสเลี้ยงไว้ไล่ไก่หั้นนะ ไล่ไก่ในเฮือนนี่แหละ ก็รอลุ้นรอชมนำกันอีกต่อไปนะพี่น้อง ว่าจะทำอะไรกิน จะทำยังไงกิน รอลุ้นรอชมไปพร้อมๆ กันเนาะ พ่อน้องแทนเพิ่นกำลังตำหั้นนะพี่น้อง ตำหมากพริก หัวข่า หัวสิงไคพี่น้องเอ้ย โอ้ย
ปิ้งมาผากเมีย
อ้าย พ่อน้องแทนใส่
เดี๋ยวจะสมเด้อ มันจะบ่คาว
ใบ
ใบน้ำตาลไป
พ่อน้องแทนเพิ่นกำลังสิปรุงพี่น้อง
ใส่แล้วมะขาม
เด้นะ ใส่อีกขยะมาสม
พอ สามหน่วยละ ตำใส่ละ
โอ้ย สิพอนัวยังอยู่บ่ ผักแยงเหยียบ
สิลวกกิน โอ้ย ได้ใส่อีกเคยรสดีนะ สองห่อโลด
เห็นอีจองอยู่นะ เพื่อนมายัง
บ่ต้องกระพริบตาพี่น้องเอ้ย อันบ่แม่นน้ำตาลเด้อ ผงนัวล้วนๆ พี่น้องเอ้ย เด้น้ำมันหอยนะ เอาต้นเอาน้ำมันหอยอ่ะ ยังไง
สุกแล้วนี่
ปลาบ่มีบ่
บ่มี ใส่เกลือโลด
ไปน้ำอยู่บ่
ใส่ ให้มันได้สดน้ำเลย ขี้มือพ่อน้องแทนล้วนๆ พ่อน้องแทนเพิ่นกำลังเริ่มทำวิธีพี่น้องเอ๋ย อ้าว
แต่จริงลงแท้ พาหมอลงแท้
ย่านแต่ไก่นั่นขึ้นมาอย่างเดียว
มันบ่เดืองบ่วะ
พ่อน้องแทนทำอะไร รอลุ้นไปพร้อมๆ กันเนาะพี่น้อง ผู้ลางคนก็อาจสิเคยเห็น ผู้ลางคนก็อาจสิบ่เคยเห็นหรือว่าแนวใดเนาะพี่น้อง ก็รอเบิ่งรอชมต่อไปอีกพี่น้องเอ้ย
แต่ว่า
พ่อน้องแทนกำลัง โอ้ เฮ้ย เจ้าบ่คือเทลงแนวนั้น กำลังได้น้ำหนึ่งพี่น้อง น้ำหนึ่งแล้ว เฮ็ดน้ำต่อ ไก่ใต้น้ำ ไก่ใต้ตอน ตอนใต้น้ำ น้ำใต้ตอน <laughs> ได้ไปแล้วหนึ่งน้ำพี่น้องเอ้ย รอเบิ่งรอชมนะพี่น้อง ว่าสิมีไผแหน่มากินข้าวแลงนำกันนะพี่น้อง เดี๋ยวแม่น้องแทนก็รอเบิ่งรอชมตอนกินนะพี่น้องเนาะ สิประมาณสามน้ำบ่เฮ้ย สามน้ำบ่
สองน้ำก็พอแล้ว
อ้าว พ่อน้องแทนว่าสิเอาสองน้ำพี่น้อง รอเบิ่งรอชมตอนกินนะพี่น้องเนาะ ว่าสิแซ่บสินัวส่ำใด ว่าสิมีไผแหน่เนาะมากินนำ
อีแม่สิมากิน
กำลังจะเปิดแล้วพี่น้อง ปิดนะโคมนะ มันเหลื่อม กำลังพี่น้อง กำลังคิดข้าวสารออกเลย ไอ้ยะ พี่น้อง ข้าวสารลงไปเลย อือหือ อือหือ พี่น้อง แม่น้องแทนซิมก่อน พ่อน้องแทนกำลังอันเข้าครัวพี่น้อง พ่อมื้อนี้พ่อน้องแทนเข้าครัวโดยเฉพาะพี่น้องเอ้ย ทั้งตำบักหุ่ง เอาเยอะ ตำบักหุ่งพี่น้อง ผงนัว ข้าวคั่วได้นั่นนะ น้ำตาลพี่น้อง มื้อนี้พ่อน้องแทนเข้าครัวนะพี่น้อง พ่อน้องแทนเฮ็ดให้กินเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ แซ่บๆ นัวๆ บ่จักเนาะพี่น้อง เราเบิ่งเราส้มตอนกินพี่น้องเอ้ย
มาเด้อ
มาเด้อ มาเด้อ
ใต้เหนือ
กัดร้านเฮีย เฮียจะส่งต้น
บ่ บ่ บ่มา
พี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ มีแต่ฝีมือพ่อน้องแทนทั้งนั้นเลยพี่น้อง
เต้จะไปบ้านไหน
สบายดีพี่น้อง
อ้าว
ได้แล้ว ได้แล้วบ่
ป้ากำลังเข้าครัว ตำบักหุ่ง กำลังนะ เข้าไหมหำ แบงค์ เข้าโลดหำ เข้าภูเขาได้ในขังพ่อเฒ่าวันนะ
ก่อนเขาฮะ เอาละ
กล้อง
เออ
เออ น้องแบงค์ก็มากินน้ำพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ
เดิน
รวมมันนะเลย
มาลูกพี่นะ
เดี๋ยวยก
เมาเลย
เบียร์กระป๋องเดียวก็เมา
บ่เชื่อดอก บ่ได้กินน้ำ โอ้ ห้ามจับน้ำอยู่ เผ็ดอยู่เผ็ด ฮือแล้วก็ฮือ
เผ็ดได้
ฮือแล้วก็บ่จับ
มันใกล้แท่นอะ
อ้าว เข้า เข้า น้องเอิญกะเห็นเพิ่นก็เลยเลอะเอิ้นพี่น้องเอ้ย
มาป้อนเขาห้ามซื่อ
แม่นบ่
ใช้แกงเห็ด ยินข่าวว่ากินแกงเห็ด
ไผ
ใส่หลายๆ บ่ลูก
มื้อนี้พ่อน้องแทนเข้าครัวโดยเฉพาะพี่น้องเอ้ย
เออ นี่ใส่หลาย
เป็นอะไรฝีมือพ่อแทน
สลองหยังอันนี้
จักสลองหยัง บ่ได้สลองหยังดอกพี่น้องเอ้ย คิดอยากกินต้มไก่ ตอนใต้น้ำก็เลยอันนั้นเลยซะพี่น้องเอ้ย เห็นไก่ผู้พ่อน้องแทนเงาก็ซอแกแซ่ มันเป็นตาต้มก็เลยต้มซะ
กินเลย
ก็เลยเฮ็ดน้ำไต้ตอนกินซะ
จับเลยน้ำเลยบ่เคยเป็นไรดอก
มันบ่จับ
แซ่บ
อยากกินเอง
แซ่บ เนาะ แซ่บเด้อ ฉันกิน
บัดเฮาเฮ็ดคือบ่มีน้ำเนาะ บัดพ่อน้องแทนเฮ็ดน่ะมีน้ำ บัดแม่น้องแทนเฮ็ดน่ะบ่มีน้ำพี่น้องเอ้ย คือว่าแม่น้องแทนก็เทน้ำใส่อยู่
ดีน้ำหนึ่งก็ดี
ดีนะ เลยครับ
โอ้ยร้าน มันจะเอ้า จับนี่นี่นี่เอาหายเลยนี่
พี่น้องเอ้ยมื้อนี้กิน
กินเอง บ่อยป้อน
อาหารพี่น้องเอ้ยอาหารแลง
เออหูดอกบ่อยป้อนนะ
น้องต้นก็ยังทันได้เมื่ออยู่พี่น้องเอ้ย
เอา
มีเมืองมาห้องผม โอ้ไปอยู่เด้อได้จับ
ใครดอกเสี่ยวมันนั่งขายอยู่แถวน่ะ
เออ
ขากหวยนะ
มื้อนี้วันศีลบ่
ชิ้นนั่นแหละอย่างน้อง
กินชิด
ชิ้นซิป
ขับไปไว้
เอา
ขับสามถึงนั่น
บ่ต้องแลนไว้ดอกแลนเศร้า
นี่นี่
น้องต้นน่ะเพิ่นเมื่อบ้านน้ำพองน้าพองผู้ใดพี่น้องผ่านเมื่อทางน้าห้อยปังบ่
อืม
ไหวผ่านอันปลาสายพร้อมพี่น้องเอ้ยน้องต้นนะพี่น้อง บ่ต้องเมื่อก็ย่าง
น้องเลย
แล้วเนาะมาหอดนะพัดเว่ครับหอดแล้วนะพัดเว่
ดูดีแล้วใครแต่งขอนะ
นี่ข้าวคือแบบ
จานบ้านห่างเนาะ
เสียงห่างยังอย่างนี้
บ่บ้านห่างคือบ้านบ่นะ
บางห่างบางทางงานอย่างแห้ง
อย่างนะ
เว้าเรื่องอันไหนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
หามาเอามาเอานี่
ว่าแต่บ้านห่างนะฮะ
เอาเป็นอะไรลูกล่ะ
เสียงห่างยังอย่างไป
มาเอามาเอา
บ้านห้างบ่มีดอกแถวนี้นะ
อาจจะตีแห้งเลย เนื้อปัง
เอา
จะเอาไปย่ำช่วงเขาไปย่ำโควิดน่ะ
นั่งตักเองลูกไป
มาพี่แม่มาอ่ะ
นั่งตักเองปะ
ไปก็พากันหลับ
นี่ขางบักแบงแต่บอ คนนั้นอุ้มนี้แต่บักแบงยังหาย
มาจนว่าเหนื่อย
อยากจะบอกกำลังจะออกกำลังลืมครับ สมัครลืมครับ
น้องต้นผ่านปราสะเมื่อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นก็
อันนี้เอาตับนี่
เมื่ออันนั้นเพิ่นก็บ่ย้านดอกน้ำมันรถน้ำมันล่างนะเบิ่งคักๆเด้อเจ้าหน่อย
เริ่มละ
เจ้าหน่อยไปอัน
เบิดแต่พี่ภาษาเลย
เบิดอยู่อันดอนปลาพิภาษาสิโทรหาไผบาดนี่
บ่โทษทีมรถแลนเลยไปไหนเอาไปโลด
แล่นแล่น
กูสิคอยขี่น้ำล้างก้อนก่อนนะ
แล่น แล่นกลับหลังเลยแล่นไปนะ
เอาล้างออกดิ
กินหมอ
อ้าวกินเอาใช่เป็นนางตักเมื่อ
วันนี้แต่ขางบักแบงเขาจะยุกันเอาออกแต่บักแบงกะหัน
กินข้าวแรงพี่น้องเอ้ยรวม
บ่ แม่นบ่
เอ้ยน้องพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ
โสด
ไก่ตัวหนึ่งเนาะไก่ผูตัวหนึ่ง
แม่นเยอะ
มันใช้งานมากไล่มันขี่ถือกัน
พองแทนข้าวคั่วมื้อนี้
ลูกไห
หายยังเดียว
ถ้าลูกนะไหเอา
ถ้าตัวนั้นคือเยอะตัวชื่อหาร้อย
เอานี่เข่านี่
มันจีตัวใหญ่
มันใช้ชาได้ ก็แล้วมันนวล
ตัวไปทิ้งเนี่ยนะเตียง
เอาห้ามเข่านี่
มันใหญ่ตีมันน่ะ
ว่าตัวชื่อนะ
บ่ตีเราทำมือ
ตัวชื่อกับปะเทาแหละนะ
เอาเอา
ว่าขา
น้อยๆหนึ่ง
คือจีเต็มหมอ
พูน
น้อยๆบางๆ
นั่ง
ตัว
เหรอ
คักแท้นั่งตันลุงเลยบักหำไปนั่งใต้อีพ่อไปลูกไป
ใหญ่
มูไปดังทางแพทย์
ไปห้อง
ไปนั่ง
ถูกไหม
มันก็พอตัวใหญ่
ใต้อีพ่อไปลูกไป เออถือเอาบัวบักหำนะถือเอา
มาอาจจะซื้อไปหามาพี่เอามาทางแพทย์นี่มา
เห็นแล้วกิน100%แล้ว
ตลอด
โอ้ย
เอาไปเบิ่งสภาพการเข้าเนาะ
ตลอด
เนี่ย นี่แหละ ยัง อร่อยเนาะเป็นยังต้องเริ่มแต่ต้นมาแล้วนะ
เอาไปเอาให้ได้เลยเอาไปเนี่ย ฮะ มึงสามารถบอกกับแมวได้ป่ะ
สองตัวตัวด่างกับตัวอันมนตัวขาว
แซ่บๆนัวๆพี่น้องน้องต้นพากลับบ้านด้วย
มัน
คนเดียวพี่น้องระวังระวังผู้หญิงนั่งทางหลังเด้อ
ไปเท่านี้
เออ
ขอเป็นผู้สาว
เห็นบ่เนาะ เออนั่นเราว่าลุงเลยเนาะลุงป่าบ่
อืม
เรายังเจอ
อันนั้นผู้บ่าวผู้บ่าวอยากขึ้นไทยเลย
เลยใช้
ในพี่ภาษาอันน่ะ
ไปห้องนี้
อืม
ไก่ที่หอทงนะเอออันนี้ดิ
ไม่ใช่
อ๋อ
ห้อง
ห้อง
มาหลินเรามาหลิน
อะไร
ห้องกับเขาไปหลินเลย
มื้อน่ะไผตายนะพ่อไผตายนะมื้อนั้นนะ
สามารถจะบุญบรรณว่าอะ
แล้วมาแต่บุญบรรณวะบ่
เนี่ย
พอดีพอดีจูดคนใหม่บ่แม่นบ่
ต้องงานจูดคนใหม่เลย
สร้างห้องน้ำพนะ
น้ำเก่า
ห้องน้ำเก่านะ
ห้องน้ำเก่า
ห้องน้ำเก่า
ไก่ที่เขาครัวนั่นทางโค้ง
พ่อสมบูรณ์นั่น
ในโค้งนะ
เออตายก็อีลูกลูกพูน
บอกเป็นตาไปจะไป
โอ้เดี๋ยว
ทำมาเพิ่นเขาก็เจอในโก๊กอันนั้นดิโก๊กอีหยังก็
หนาครัวน่ะ
เอาผู้ไปเบิ่งขึ้นสแจ้งเบิ่งขึ้นสแจ้งนี่
อันนี้
โก๊กเพื่อกระเดาน่ะ
เจอจะคือ
เออหันแล้วเอาเคยเห็นยังกับเวน
เอาอีกแล้ว
อ้าว
เด็กบาทนี่
บักแบงแห่งก็เห็นกลางเว้นบัดบักห้ามเห็นอยู่ไสหาม
เรื่องต้นไม้ในก็กระเดาในครัวน่ะ
มันเห็นอะไรอยู่
มันอุ้มลูกอวยอวยไปอวยมาเธอต้นไม้
หมอสิได้มาส่งเฮา
บ่เล่นหรือว่าเอาลีหำ
เอาลี
เอามึงเห็นเทิงบ่ได้หำ
มาแต่บ้าน
ต้นอันนั้นน่ะ
เอาไว้อย่างเนาะ
ยากนั่งลังหลายคนอยู่
กินก่อน
บ่อยู่หาใส่บาทนี่
เห็น
เขาแนมขึ้นเทิง
อะไร
กกกระดาเอาใส่บาทนี่
พวกกระเดาในครัวทั้งวันใหญ่อย่างนี้
ครัว
ว่ามันปังนี่
ว่าเล็กตัวบูน่ะบอกเลยจริงนะ
ครัวทางหาเมื่อนี่หำ
หัวผู้พวกกระดาษปุ้ง
พวกกระเดาอยู่
มาปุ้งปุ้งหน้าห้อง
ห้อง
ทางมันสิเมื่อยนะห้อง
เนี่ยมึงไปยังหามมึงจังเห็น
ไปเต้บ้านพามา
โอ้ยพี่น้องว่ามาแล้วคนลูกเด้พี่น้องน้องแบงแห่งก็เห็นคักว่าซะ
เขาก็เลี้ยงบ้านเห็นหัวลูก
กันขึ้นรถ
เอา
กอดแอลดี
ใหญ่ไปที่
ว่ามาแล้วคนลูกเด้พี่น้องน้องต้นไปเมื่อคนเดียวพี่น้องเอ้ย
แนวบดีและตาย
แล้วก็เราบ่พัง
ๆกอดแอลบริความตาตายน้ำกันกูโลก
เอาเรื่องสบาย
เออ
ไปเมื่อค่ำเลยบ่ได้อันน่ะบ่ได้ลืมหยังแล้วเมื่อแล้ว
ลืมแล้วเว้ย
อิหยัง
ตากมาหน่อยแม่
เบิดเลยเด้
เมียเลยเนาะ
เบิดแล้วเบิดแล้ว
ปิ้งตายมา
มือใหม่ก่อนมือใหม่จะกินเป็ด
ลืมซ้ำให้กิน
ก็
ไตเดียวนะ
เจ้าหาแล้วกินเองจ้ะ พี่น้องในใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องแทนนะพี่น้อง คลิปนี้มีการขนหัวลุกน้องแบงค์ว่าซะพี่น้องเอ้ย น้องแบงค์เล่าแฮงเป็นตาย้านพี่น้องเอ้ย
น้องแบงค์เลี้ยวไปหาเพิ่นดู เว้าเพิ่นเว้าเรื่องจริงเด้อ
เว้าเรื่องจริง เรื่องจริงหรือเรื่องเล่นหำ
บ่ตั๋วเพิ่นบ่เป็น
เรื่องจริงว่าซะ อ้าวพี่น้อง น้องแบงค์แฮงก็เห็นคัก
มาเตะฟุตบอล
อ้าวพี่น้อง ลาเลยพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนพี่น้อง บ๊ายบาย